สวัสดีครับ มาพบกับผมสบายสไตล์วัตรที่ช่อง YouTube และเพจ Facebook คือเก่าได้อครับพี่น้องมื้อนี้กะ ตอนแรกผมสิไปซื้อกับข้าวอยู่ตลาดนัดนะครับมื้อนี้มันอากาศมันยังร้อนอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา6:30ครับ6โมงแลง นะครับ แต่ว่ามันบ่ได้มืดเด้พี่น้อง อยู่นนทบุรีมันก็บ่ได้มืดอากาศมันก็ ร้อนๆแน่ครับ ผมก็เลย มายางมาไหว้พระก่อน มาไหว้พระอยู่วัด บางจากนะครับ วัดบางจากจังหวัดนนทบุรีมันนอนเพิ่งตื่นพี่น้องเอ้ยหน้าสิ ตาตุบๆแน่นะครับอ้วนหลายเลยโควิดเนาะ นี่ครับผมอยู่วัดบางจาก จังหวัดนนทบุรี เวลาพี่น้องมา จากมาเที่ยวนะครับวันนี้เพิ่น สร้างอย่างหลายอย่างเป็นที่ท่องเที่ยว ก็คือ ถ้าพี่มาจากพี่น้องมาจากปากเกร็ดนะครับขับรถข้ามสะพานพระราม4มาแล้วก็พอลงสะพานพระราม4ปุ๊บก็กลับรถเลยครับมันสิมีหม่องกลับรถอยู่ใต้สะพานอย่างจักอย่างหนึ่งนะครับกลับรถเพื่อที่จะ มากลับรถใต้สะพานพระราม4หม่องที่ว่าพี่น้องลงมาแหละมันสิมีหม่องกลับรถกลับรถปุ๊บประมาณ50เมตรก็สิเป็นทางเข้าวัดบางจากเลยครับแล่นตรงเข้ามาประมาณสัก ผมว่าประมาณบ่ถึง500เมตรครับก็สิถึงวัดบางจากเพิ่นก็สิมี แหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างเป็นอย่างเช่นมันเพิ่นสร้างโบสถ์แบบอย่างงามเลยครับ แล้วก็ กำลังสร้างอยู่ ก็สิมีหม่องเพิ่นลอดอุโบสถครับ คนก็สิมามักทำบุญลอดอุโบสถ แล้วก็สิมีหลวงพ่อโต องค์บักใหญ่หนึ่งเลยนะครับ เขาปั้นองค์ใหญ่หนึ่งเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออยู่ด้านหลังผมนี่ล่ะ นี่ แต่ว่าอันนี้คือด้านหลังนะครับเพิ่นหันหน้าไปที่ แม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามก็สิเป็นเกาะเกร็ดครับมีเรือข้ามตลอดนะครับบัดนี้ก็ สำหรับคนที่มาจากเส้นทาง ราชพฤกษ์หรือว่า345ครับมันก็สิมี แล่นตรงมาทางพระราม4กัน พอฮอดก่อนที่ขึ้นสะพานพระราม4พี่น้องก็กลับรถ แล้วก็ เลี้ยวคือเก่าแหละครับก็เข้ามานะครับ มีหม่องท่องเที่ยวหลาย มีหม่องเป็นตาไหว้พระ นะครับ ยามถ้า ช่วงที่บ่แม่นโควิดก็สิมีพ่อค้าแม่ค้าขายของหลายอยู่ มี อิหยังหนอเพิ่นเอิ้นหยังก็ไอ้ทอดมันปลากาย หน่อกะลา ของขึ้นชื่อปากเกร็ดเกาะเกร็ดครับ แต่ว่าเพิ่นมีขายอยู่หม่องนี้นำแซ่บๆพี่น้อง แต่ว่า ผมมามื้อนี้มันเป็นยามค่ำแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีขายบ่เพราะว่าบ่เห็นผู้ใดครับ มาไลฟ์สดซื่อๆเพราะว่า6:30แล้ว ก็อยาก พาพี่น้องมาชมยามมื้อแลงยังอากาศยังเห็นบ่ครับเหงื่อผมยังออกเต็มเลยก็เพราะว่ามันร้อนอยู่ ถ้าไปย่างตลาดนัดมันก็ต้องร้อนหลายกว่านี้ครับ มาตากลมนะครับ ผมอยู่ในบริเวณวัดนะครับเนาะอยู่หลังองค์พระ ที่ยังผมไปหนาองค์พระแล้วว่าหันเนี่ยมันเรือมันแห้งพี่น้อง เสียงเรือมันแล่นแบบเสียงดัง ผมก็เลย ลงมาด้านหลังองค์พระ6:30เนี่ย บ้านเฮายังร้อนๆอยู่ ยังแบบ บ่น่าเดินนะครับเพราะว่าเราก็ต้อง ถ้าเป็นวันหยุดก็รอให้อากาศมันเย็นซะก่อนครับมันเย็นซะก่อนจังออกมาผมก็อ้วนบ่ครับพี่น้องอ้วนคักอ้วนแน่ นะครับ อ้วนหน้าเต็มมัด กินแล้วก็นอน ไปไสบ่ได้จริงๆเราอยากออกไป หาพี่น้องอยู่พี่น้องก็บ่อยู่บ่ไกลได้อยู่ไปจีนนึงแต่ว่าก็ไปบ่ได้เพราะว่าเขาไว้ข้ามจังหวัดนะครับเฮา ทำงาน ราชการนะเฮาแบบบ่เชื่อฟัง นะครับ เขาเฮาก็ เป็นตัวอย่างที่บ่ดีนะครับเบื้องต้นถ้าเรา สั่งห้ามคนอื่นไม่ให้ออกนอกพื้นที่ เราแล้วเราออกเองมันก็ไม่ดีนะครับพวกพี่น้องก็สิ มองว่าเป็นหยังคือจัง ขัดขืนคำสั่งนะครับก็ ง่ายๆนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ผมก็เฮ็ดคลิปเพื่อว่าให้พี่น้องหายแก้ ความคิดฮอดนะครับเพราะว่าบางคนถามผมว่าเอ้าคือบ่เฮ็ดคลิปแน่พุ่นน่ะ ผมบอกถามว่าเอ้าเป็นหยังล่ะเนาะ เพิ่นว่า รอกดไลค์กดแชร์อยู่ครับเพิ่นก็บอกผมนะครับ ผมก็ถามว่าพี่มึงบ่เพิ่นว่าบ่ได้มึงดอกแต่ว่าก็ รอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจก็ขอขอบคุณครับถึงสิบ่มึงแต่ว่า กดไปพ้อก็ กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าครับเป็นกำลังใจให้นะครับบางคลิปเพิ่นก็บอกกับมึงอยู่แต่ว่าอยากให้มาออกนอกพื้นที่แน่เพื่อสิได้คนได้ปรับ ได้เมืองนั้นเมืองนี้นะครับก็เลยลองมาเฮ็ดเมืองครับอยู่วัดบางจากก่อนสิไปตลาดนัดมันอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะนี่เห็นบ่เนี่ย6 โมงสิทุ่มนึงแล้ว ยังบ่ได้มืดอยู่ นะครับอยู่นนทบุรีก็ถือว่าอากาศมันก็ กำลังเย็นนะครับผมก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้อง หาย คิดถึงนะครับเนาะอ้วนหลายตาปิดแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่กินกับนอน แล้วก็บ่เฮ็ดหยังนะครับวันหยุดนะครับวันหยุดออกมาก็ มีแต่ฮ้อนอยู่บ้านก็เปิดแอร์เปลืองไฟเดือนนี้ค่าไฟก็ขึ้นหลายเติบเด้พี่น้อง ขึ้นแบบ หลายร้อยเติบอยู่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิชดเชยให้ก็ต้องรอเบิ่งว่า สิเป็นแบบใดนะครับเพิ่นว่ามีการอาจสิว่า รณรงค์ให้คนอยู่บ้าน บัดคนอยู่บ้านแล้วค่าไฟบัดขึ้น นะครับมันก็สวนทางกันแน่นิดนึงก็ว่ากันไปนะครับเนาะก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดพอให้คิดฮอดคิดถึงให้พี่น้องได้ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่เข้าไปในช่อง YouTube นะครับ กดติดตามนะครับช่องสบายสไตล์วัดนะครับวัดนี่ว่าแหวนมหานอากาศต่อเตารอเรือนะครับให้กำลังใจแน่คนสำหรับคนที่เพิ่งเฮ็ด อาจสิหาจับจุดที่มันเป็นจุด ไอ้นั่นบ่ได้ปานใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมได้เด้อครับเด้อให้ผมมีกำลังใจได้เฮ็ดนะครับ กดไลค์กดแชร์เหมือนกับท่านที่กดไปดูในวิวที่ผมทำห้องรกๆนะครับคิดว่าหันนี่ผมก็งงเด้ เพราะผมเปลี่ยนบรรยากาศอย่างแน่อย่างแน่พี่น้องบัดเขามาเมืองหลายแหม 1,000กว่าวิวเหรอ ครับบัดนี้แต่ว่าบัดหมู่ในหม่องเฮ็ดงานก็ถามอยู่เด้ว่า เอ้า คือบ่เฮ็ดอีกเพิ่นว่าก็ผมก็เลยเฮ็ดนี่แหละครับ เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ เด้อ นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ พี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างหลายหลาย ครับ และพี่น้องมากอะสามารถมาไหว้พระแล้วมานี่ได้ในตำหนักเทพเพิ่นเนาะ ยามมื้อแลงเด้อครับนี่อาจสิรีวิวมัน อาจสิชัดแน่บ่ชัดแน่ครับเพิ่นก็สิมี ก่อสร้างเป็น บ้านเฮาเอิ้นกันพระเวทไหมพี่น้อง เห็นบ่อันนี้กันหนึ่งครับเพิ่นเฮ็ดดีเด้ อันนี้ก็กันยังบ่เนี่ย เห็นบ่ครับ เพิ่นเฮ็ด ปั๊บปั๊บ อันนี้ก็ที่ทาพระพุทธเจ้าออกบวชเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่ริมน้ำเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกันหนึ่งเด้เนี่ย นะครับ อันนี้คือภายในวัดบางจากครับ มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ท่านสามารถที่จะมาเที่ยวชมมาพักผ่อน เวลาวันหยุดนะครับ พี่น้องเด้อ มาไหว้พระทำบุญทำให้เรามีจิตใจที่ สบายนะครับเด้อ อันนี้คือภายในวัด เห็นบ่ครับ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องมึงคน ยางบักยาวเลย แต่ก็ทางนี่ไป ก็สิไปโบสถ์ ไปลอดใต้ท้อง ใต้อุโบสถครับ เพื่อสิไหว้พระประธานที่เป็นโบสถ์เก่า สมัยโบราณเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เข้าดอกเพราะว่ามันมืดแล้ว